สวัสดีครับ KM ดั้มซิ่งครับ นี่ครับเรา อัปเดตคุณปู่ครับ เราจะเปลี่ยนเพลาครับ อันนี้มันเป็นเพลาเดียวครับเป็นเพลาฟูโซ่เพลาเดียวเขามาแต่งนะ ที่ซื้อมามันแต่ง นี่ครับ ขายครับนี่เพลาฟูโซ่นี่ขายดิ ครับซื้อมาใหม่ครับ ทีนี้จะใส่สองเพลาครับ เสียเดย
แต่คลิปนี้นะ
เสียเดือย
แม่
ไปเลย
พุทธิไส้โทรมาถามซื้อบ่วะ
ซื้อยัง ซื้อเพลาดิบ่ ขายยาบาทเพลานี่ โอ้วันว้าวอยู่เมื่อกี้นี่ จองแล้ว โอ้ ครับในนี้มันเป็นของ TX ของรุ่นมันเลยครับมาใส่เลยครับ สองเพลาครับ นี่ซื้อมา 25,000 ครับ เฟืองท้ายนี่ไม่รู้ครับ สั่งมา 25,000 จะลองยกออก เอ๊ะได้ไรเนี่ย สียูอ้อบ่ แมวรถไทยดึงอ้อหรือวะ ไอ้ทางพุ้นเนี่ยจ้ะ เดี๋ยว โอ้ยใส่คนใส่แรงงานหนูอีก <laughs> ยู นี่ แม่โอ้ย ยูนี่แม่มาดู ยูนี่ ยูพี่นี่แม่ ครับทำเองครับไม่ได้พึ่งช่างเลยครับโอ้โหเป็นแต่วัยรุ่นครับ เป็นไรเป็นไรกฤษดาคอน โอ้เดี๋ยวนี้เนื้อตัวมอมแมมนะเดี๋ยวนี้นะ พระเอกพระเอก
และแอนซีดอีก
โอ้เอาออกเลยปานเสร็จเล็ก จักพี่ช้างโอ้
ก็จัดการอยู่น้องเนี่ยเนาะ เดี๋ยว
มาซอยบอก
อ๋อ
มาซอย แล้วห้ามระยามไง ยาไปเรื่องสูบฮัน
น่าเคี้ยว
ว้าฮะ ไม่ได้ขับรถบ่สมัยนี้ฮะ
นี่ เพิ่นได้ไปแล้ว
น่าขับรถไหมเนี่ย ก็ไม่ไป
ครับมันของรุ่นเลยมาเสือเดียวนี่ครับ
ตัวละ
ตัวหลังนั่นนะ
ตัวหลังของเดิมตัวหน้าเป็นน้องผู้โช
โอ้บัว ข้างหลังหาเดิม
อืม
ข้างหน้าเป็นฟุโซ โอ้เหยื่อแต่
เนี่ยเนาะ
มี
โซ่
เฮ้ยเอบิกูดบ่วะ
มันมีได้ศูนย์เดียวเห็นบ่นะ
สึก
สัญญาณมีเที่ยวมดแหละ
ตัวนึงก็บิดออกข้าง อันนี้เป็นตรง ยางเบิดไว้แนวนี้
เออส่งติ๊กตอกนะ เคยเป็นรถใช้งานในเมืองมาก่อน
<laughs> เคยเป็นรถใช้งานในเมืองมาก่อนวะโอ้โห สิเชื่อเลยบ่มื้อนี้ฮะ
เออ
เอาประกอบใส่เลย
ล้างแล้วก็ซื้อรถอะ
อ๋อเดี๋ยวดูตอนต่อไปครับ
ซื้อเป็นชิ้นบ่บาทนี่เดี๋ยวห้าววัดนี้
เดี๋ยวเราจะประกอบแล้วก็ ยกใส่เลยครับ
ห้าว
ไลฟ์สด
เออหิวมาประกอบสักทีนะ เอามาเลยจะง่ายพร้อม ซีนเสือเอามีแนวหยกอยู่
ทางไปเลยว่านี่วะทางร่ม
ทางลม
คือหลายทางได้จ้ะ ตุกก็แม่นบ่
สองถัง เบรกมันขาดแต่ได้มีเห็นบ่
โอ้กูเสือสองทางเมื่อวะ เสือทางร่มแต่ร่มน่ะเป็นจังวะ
เป็น แบบนี้ คัดซียังสวยเด้อ
โอ้คือรถ คือเศษขยะนี่เนาะถอดอ้อแล้วรถ
คัดซีสวยได้คัดซีสวยได้
ลีเด้อ
แยกอะไรแยกอะไร
เบิ่ง
ปานเชียงกงกาฬสินธุ์เฮ้ย
ไว้
เร็วมาแล้ว
แม่นหรอบ่
<laughs> คืนนี้เลย <laughs> เดาะเดาะเสียเดาะ
โอ้หาซีมาพ้นเบอร์หน้ามาจอดทางหลังนี่เอาซีเลิงบ่วะ หลังเก่งนี่
พ้นมือได้โหเก่งกรี
โอ้โหนเด้อวะ
เราแป๊บนึงครับเราจะใส่ให้ดูครับ
มีน้ำมันเสืออะไรมีน้ำมันเนอะ
โอ้ย
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เอาแม่โอ้ย
ดำยาวนะสวย
เหรอ
ดี
กำลังจะลื้อประกอบครับ
นี่
เออ
เซียนจอยกำลังเคาะ
นั่นละ
แล้วคอมันหัก
ฮะ
วะ
โอ้ในน้อยนั่นก็อ๋อค่อยเกาะไปฮะ
โอ้ยมัน หลุดทับโพมึงเนี่ยนั่น อ๋อเดี๋ยวมันจะดี
เออเปิดกระดมเบิ่ง
อันนี้เอาละเอาละนะ
โซล่าโซล่า
3 นาทีเด้อ เมมกูเลยเต็มนะ
โซล่าละวันทางเทวนะ กูจะซื้อมาฮะ
เออมันก็
เทเธอเด้อกระปังนั่นละ
มันอ้อได้จอยเอ้ย มึงผู้เดียวได้ตัวนี้
จับทางพี่ย้ำมาทางพี่
มาดูสิว่าเซียนจอยจะเอาออกไหม เอาเปลี่ยนข้างได้คุณว่า น้ำมันพายอ้อละ
เออ
พี่ละอีมาดิ โอ้เดฟกำลังรุด
เออ
สิรถละ พอเกาะนี่เนาะ
เกลเกล เดรุดละเอ้โอ้แน่นอนเหรอวะ ฝีมือเซียนจอย มันไม่เกินกำลังคนครับ มันประเดยบาทนี่ อ้ออยู่ประเดย2 นาทีเด้อมึงฮะ
ถอดน็อตไว้ฮะ ฝาปิด
ดีดตามหน้าผามึงนะเฮ้ย
นี่บอก ถอดน็อตตึงเอาไว้นี่ก็แหวนมันนี่ มึงอย่าไปพ่นเดียวแม่โอ้ยเกลียดแม่งนะ มันรู้มันต่ำดี ต่ำดี แต่ละเกิด
ตีงละ
เอออยู่ จักอยู่
อ้า
จักอยู่
โอ้นาทีหนึ่งเลย โอ้เลยมันเอ็ด
กำลัง
เราดูตอนต่อไปครับ
ไปดอกยักษ์
แล้วอะไร ทำการแสดงไงนี่ โอ้ยแบตระเบิดละ เบิดตลอดแบตอันนี้
เสื่อมบ่
มันน้อยเดียวนึงความจุมัน เอ้ยได้แล้วมันตรงแล้วกันยุไปเลยบ่
ลากลงลากลงมาเลย
เอา